เนาะแม่หน่อยเป็นหยังน้อมื้อนี้ได้หลับได้นอนแล้วบ่น้อ
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่คืนบ่
บ่จ้านอนตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละ
อืม
คืนนอนอิ่มคักเมื่อคืน
ได้นอนจักชั่วโมง
คืนนอนตั้งแต่ไปพู้นตั้งแต่2 ทุ่ม
อ๋อ ถ้าว่ามื้อคืนไปแถวแถวอั่นอุบลแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อุบลแถวแถวใดนะครับแถว
บ้านอิหยังพู้นน่ะ แถวสำโรงจ้ะ
อำเภอสำโรง
อำเภอสำโรง
สำโรงอุบล แม่นแถวโซนบ้านพ่ออุ๋งอิ๋งบ่หรือจั่งใดแถวนั้น
บ้านอิหยังล่ะแม่น้อยลืม
บ้าน บ้านเกิดบ่บ้านเกิดแต่กกแต่เค้าบ่
บ่จ้ะ สำโรงบ่แม่น
สำโรง
อำเภอสำโรง
อำเภอสำโรงอุบล
แม่นจ้ะ
บ่ฝนบ่ตกเลยเนาะครับมื้อคืนเนาะ
คืนนี้บ่จ้ะ
แต่ว่าแถว
ตกแต่อยู่ทางศรีสะเกษ
ศรีสะเกษฝนตกดีขนาด
แม่น
สงสัยแถวศรีสะเกษจุดบั้งไฟหลายบ่
อืม
<laughs>
ลมเย็นมื้อนี้ก็สิได้เดินทาง เกือบแม่น300 โลพู้นบ่ไปอำเภอท่าคันโทจังหวัด
อืม
กาฬสินธุ์
เด็กกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำ
แม่นจ้ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์
แถวกาฬสินธุ์
โอ้ไปไกลเติบอยู่เดะครับ
ไปอยู่จ้ะสิออกมื้อนี้ก็สิ ล้อหมุนบ่าย 2จ้ะมื้อนี้
ตอนนี้ก็ถือว่ามาพักเอาแรงน้องก็นอนนอน
อืม
มาฮอดก็นอนเลยบ่
จ้ะมาฮอดก็นอนเลย เดี๋ยวขึ้นรถไปเดี๋ยวก็หลับอีกหลับยาวเลยแหละ หลับยาวเลย
นี่ล่ะชีวิตหมอลำ
แม่นจ้ะ เมื่อยจ้ะพี่น้องแต่ก็ม่วนจ้ะ
เมื่อยอยู่แต่ว่า
แม่นแต่ม่วน
ม่วนม่วนก็สู้
สู้จ้ะ เฮ็ดจั่งใด บ่สู้ก็
พี่น้อง FC พี่น้อง
บ่ได้
FC ก็รอกำลังใจหลายอยู่เดะ
แม่นอยู่จ้ะ
หน้าร้านหน้าเวทีมื้อแลงนี่ก็สิบ่แม่นสิอะยะคือกันบ่
อือฮึ
มื้อคืนอะยะบ่มื้อคืนครับ
เมื่อคืนก็หลายอยู่จ้าเมื่อคืน
อืม
หลายอยู่เพิ่นให้การต้อนรับดีอยู่จ้ะ ไปเรื่อยๆรถขายโอ่งเดี๋ยวก็สิได้วนกลับมาแถวโพนทรายอีกล่ะพ่อแม่พี่น้อง
โพนทรายก็ร้อยเอ็ด
ทรายร้อยเอ็ดก็
โพนทราย
ถ้าแถวโพนทรายก็กลับมาบ้านได้จ้ะ
ก็อยู่แถวโซนแถวใกล้บ้านอยู่เนาะ
แม่น
ก็มาพักผ่อนอยู่นี่
มาพักผ่อนอยู่นี่ มาเบิ่ง หมูเบิ่งหมากาไก่
มื้อวานมื้อก่อนผู้ใดละมาครับ มีผู้ใดมาหา
เมื่อวานนี้ออมแอมจ้ะนางเอกสาวออมแอม
อืม
เพิ่นมาแล้วก็มามื้อวานนี้ก็ บอสมาแหน่พ่อนนท์แหน่มามอบไอ้ ก๊อกน้ำเย็นให้โรงเรียนเด็กน้อยจ้ะโรงเรียนบ้านหนองคูแล้วก็
อ๋อ โรงเรียนบ้านหนองคูโรงเรียนบ้านนี้บ่ครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะแล้วก็มามอบแพมเพิร์สให้ผู้ป่วยติดเตียงอยู่อนามัยบ้านจานหนองคูจ้ะ
ครับ
วานนี้ไปสองกิจกรรม
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรม ช่วยเหลือสังคมเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่างก็หาช่วยเหลือสังคม นี่แหละครับพี่น้อง ชีวิตศิลปิน นะครับมือถือไม้ไฟส่องหน้า รถก็ส่ำบ้านพู้นล่ะไปลางเทื่อก็ได้
จ้า
ไปต้องต่อต้องต่อย
แม่นอยู่ ล้อหมุนบ่หยุดเลย แม้นไปไกลๆแฮ่งโอ๊ยเมื่อยการเดินทางนี่เมื่อยใจ แต่ว่า เมื่อยก็ต้องไปเมื่อยก็ต้องสู้
ชีวิตศิลปิน
เมื่อยก็ต้องสู้แล้วขอบพระคุณ
นี่แล้ว
จ้า บ่จ้ะ ขอบพระคุณพ่อแม่ FC หลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ให้การสนับสนุนน้องที่เข้ามา
ครับ
แบบเอ็นดูเมตตาน้องแล้วก็คอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้น้องได้มีกำลังใจสู้ต่ออะค่ะถ้าบ่ได้พ่อแม่ FC ก็บ่สิมาถึงมื้อนี้จ้ะแม่หน่อยขอบพระคุณหลายๆจ้ะ ขอบพระคุณจากใจจริงเด้อจ้ะเด้อ
คือบรรยากาศ
เอาไว้
เมื่อยบ่น้อนี่น้อ
อืมพอเมื่อยจ้ะ
ครับผม
อืม
แม่นี่เป็นแม่บ้านเพิ่นมาเวลาน้องมาจั่งซี้เพิ่นก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้
อ๋อ นี่คือแม่หยังเกาะ
แม่วันจ้ะ
แม่วันจ้ะเป็นป้าจ้ะ
แม่วันนะครับ เป็นป้า
ค่ะ
นะครับ ผู้เป็นเวลาช่วยเหลือบัดยามน้อง
เพิ่นก็ซอยมาตั้งแต่น้อยๆเพิ่นตั้งแต่น้องยังมายังบ่ทันได้มีหยังกับแม่หน่อย
ครับ
ตั้งแต่น้องมาใหม่
บ่ทันได้มีหยังจ้ะ
คือว่าอยู่นำกันเนาะ
ตั้งแต่มาใหม่ๆก็ได้เพิ่นนี่ล่ะซอย
อยู่นำกันฮักแพงกัน
แม่นจ้ะ
ฮักแพงกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่เขาว่า
ๆค่ะ น้องเป็นตาเหลือโตน
ครับ
น้องขยันน้องอยากได้อยากมีเงินน่ะ น้องเป็นคนขยันน้องอยากมีเงินเลี้ยงพ่อแม่ อยากมีเงินเลี้ยงน้องส่งน้องเรียนจังซี้นะ
ครับ
นั่งคือลำบาก
นางฝันใฝ่แบบ คือเป็นเด็กน้อยบ่ฮู้อยู่ซื่อ
ครับ
ว่างๆเพิ่นก็เข้าไปเล่นนำป้า
ๆว่างๆก็อยากแบบ
หาเงินอยากหาเงินเนาะ
อยากหาเงิน ถ้าว่างบ่ได้ไปไสเลยก็เข้าไปเล่นในบ้านนำป้าถ้าบ่เข้าไปเล่นก็ ออกมาเล่นนำหนูอยู่นาแหน่
ครับ
ก็ออกมาหากันถ้าบ่ออกมาเพิ่นก็เข้าไป
ไปมาหาสู่ตลอด
อืม
ยามเวลาเดือดร้อนเดือดหยังจั่งซี้ก็แล่นไปหาเพิ่นนี่ล่ะตั้งแต่ตอนที่แม่น้อยบ่ทันได้มีหยังจั่งซี้นะ
ครับ
ก็ดูแลกันไปก็เป็นตาเหลียวโตนนะ
แล่นไปหาเพิ่น
ครับ
เพราะว่าเพิ่นมาจากทางอื่นเลย บ่มีผู้ใดอันนี้ก็นึกถึงเจ้าของอ่ะ
คือก็เป็น ครับ
ถ้าเฮาไปอยู่ทางอื่นจังซี้เฮาบ่มีคนอื่น ที่อันนี้เลยเฮาก็สิลำบากจังซี้เนาะ
ครับ
ก็เป็นหมู่กันไปเป็น
นี่ล่ะอยู่เขาเอิ้นว่าแม่นครับ
พี่น้องเป็นลูกหลานกันไป
นี่ล่ะคนเขาเอิ้นว่าอยู่แบบมีพี่มีน้อง
แม่น
คันอยู่แบบบ่มีพี่มีน้องนี่อยู่ยากเลยครับ
อืม
มันหาคนช่วยเหลือยาก
มันลำบากเราจักสิแล่นไปหาไผ
คันยามหามาแม่นครับ แม่นครับ
นึกถึงเอ้า แล้วเขาอยู่จั่งซั้นมาแต่ทางอื่น เราก็ต้องแบบ
ถ้อยที่ถ้อยครับผมถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนั่นล่ะ
คือแล้วโตนน่ะ ก็ดูแลกันไปก็สงสารก็ แต่ว่าซั้นเขาก็จะอยู่จั่งซั้นเขาบ่ได้รู้จักคนในบ้านเรามากมายแม่นบ่
ครับ
ก็ต้องเป็นที่ปรึกษาให้มั่งอิหยังมั่งบ้านเราเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ
ครับ
อยู่กันแบบใด เป็นคนจั่งใดเพิ่นก็เป็นคน ใจกว้างอยู่ว่าซั่นเถาะ ทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นก็เป็นคนใจดีอยู่ แต่ว่าเด็กน้อยสองคนนี่ก็เป็นคนแบบ ง่ายๆใจดีฮักคนอื่นหลายกว่าเจ้าของ
ครับ
เอ็นดูคนอื่นหลายกว่าเจ้าของเวลามีกินมีอยากอะ ให้คนอื่นได้กินก่อนหลายกว่าเจ้าของอะ
ครับ
ก็เลยว่าเอ้า เขาก็เป็นคนแนวนี้วะ มันน้อยคนใดที่สิแบบ ซื้อของมาจั่งซี้แทนที่สิเอาไปกินเจ้าของ พอเห็นหมู่เฮาอยู่จั่งซี้เอาไว้กินซะหนูบ่กินหรอกหนูไปกินอย่างอื่น
ครับ
หนูไปกินต้มมาม่า <laughs> ก็เลยเว้ากับน้องสาวว่าเอ้า มันคือเป็นคนแนวนี้วะ ทั้งๆที่ว่าเฮาบ่ได้ว่าเอามาป้าสิกินจั่งซั้นจั่งซี้ บ่หนูบ่เอาหนูบ่เอา ถ้าเอิ้นใส่ไปใส่พาป้าไปหันไปนี่แน่ ให้ค่ารถก็บ่เอาเติมน้ำมันให้ก็บ่เอา
ครับ
ไปส่ง ทั้งๆที่บอก บ่มีเวลาก็บ่ต้องมาเด้อพาน้องไปร้องเพลงเลยบ่หนูไปส่งได้หนูไปส่งได้เดี๋ยวกลับมาจึงค่อยพาไป
อืม
ไปร้องตลาดนั่นน่ะนะ
ครับ
บอกว่าบ่ต้องไปดอกบ่ต้องไปมันเวลามันหน่อยแล่นลุกไปลุกมา บ่หนูไปส่งได้หนูไปส่งได้ ก็เลยว่า ในเมื่อเขาก็ยังดีกับเฮานะ
ครับ
เฮาก็ต้องดีกับเขาไป ก็สงสารเขาอ่ะ แล้วว่าผู้ใดสิว่า ออกไปเล่นมีหยัง เป็นหยังจังสิต้องออกไปทุ่งนาไปเล่นนำกันมีหยัง บ่มีหยังดอกคือ เฮาก็อยาก
มันผูกพันน่ะ
มันผูกพันมันแบบ คือชีวิตแต่ละคนแม่นบ่
ครับ
ก็ยังเขามีหมู่คือมีหมู่พูดคุยกันจั่งซี้มันก็คือ มีกำลังใจสู้ไปแม่นบ่
ครับ
มีทางออกได้ระบายกันไป
แต่เห็นแต่กกแต่เค้าเนาะ
แม่น
เห็นอยู่นำกันแต่กกแต่เค้า
แม่น
บ่ถิ้มบ่ปะกันดีแล้วครับ
มื้อแรกที่มาก็เจอ เลย คือเจอครั้งแรกก็คือไปอยู่เรือนเล่นอยู่เรือนเลย
ครับ
ครั้งแรกเลย ก็เลยแบบคุยกันมันก็ ต้องเข้าใจกันจั่งซี้นะแบบ ช่วยเหลือกันไป มีหยังลำบากก็ช่วยเหลือกันไปเขาได้ดีเราก็ดีใจนำนะ
ครับ
อยากให้มันรวยๆไปเลย คนที่เคยเว้าเคยว่าจะได้ แบบ บ่ได้มาดูถูกเราอีกต่อไปบ่ได้มาเว้ามาว่าเรา ให้รวยไปเลย ก็ดีใจนำเพิ่น โทรพอแต่เพิ่นไปอันนี้ปุ๊บว่าวัน อุ๋งอิ๋งสิได้เฮ็ดสัญญาเออดีใจนำดีใจนำ ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะที่สิได้เป็นหมอลำวงใหญ่นำเขาอ่ะ
ครับแต่ตอนไปน่ะแม่ก็บอกอยู่เด้เนาะแม่โทรมาบอกให้น้องโทรมาบอกก่อนว่าซั่น
แม่นอยู่จ้ะโทรมาบอกเพิ่น
จั่งจำได้อยู่
ว่าเออไปก็อย่าลืม โทรไปบอกครูก่อนแหน่บอกเพิ่นก่อนแหน่ไปลามาไหว้ก่อนมันถูกลูกก็เลยว่า
ครับ
โทรไปบอกเพิ่นเพิ่นพอดีใจแหน่เราบ่แม่นว่าเราหายไปแบบเงียบๆไปเลย
แม่นแต่ว่าตอนงานที่ว่าช่วงที่เพิ่นรับไว้ผมก็บอกโทรไปหาน้องอยู่ว่าคันแม่นไปอยู่กับวงใหญ่เนี่ยก็เคลียร์วงน้อยให้มันเรียบร้อยก่อนเด้อผมว่าจั่งซี้เพราะว่า
แม่นจ้ะ น้อง
ย้านน้องไอ้ว่าง่ายๆว่า
ย้านน้องถิ้มงานน่ะนะ
ทีมงานแล้วก็มันสิเสียเจ้าของ
แม่น
ผมก็คอยบอกคอยเตือนอยู่อยู่ห่างๆก็เป็นห่วงแบบห่างๆอยู่เดะ บ่แม่นว่าบ่ห่วงก็คือหลายๆอย่างนะครับการวางตัวแต่ละอย่างคือกัน
จ้ะ คือเราบ่รู้ว่าการไปอยู่ในวงใหญ่มันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ
ครับ
บ่รู้ว่ามันสิเจอแบบใดแหน่เพราะบ่เคยเข้าวงการแบบนี้เคยอยู่แต่แบบ
แม่นครับ
อยู่แต่หมอลำน้อยน้อยอยู่ตามร้านตามแคร่ตามอันนี้จั่งซี้นะ
ครับ
บ่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ใหญ่ก็เลยบ่รู้ว่าการใช้ชีวิตมันเป็นแบบใดเลยต้องให้น้อง
เพราะว่า ผม ครับ
แต่อยาก
โทร
ผมก็
เป็นคืนเลย
ไปถามครู
แม่นครับเพราะว่าผมก็เอาประสบการณ์นี่แหละประสบการณ์ผมก็เคยอยู่วงใหญ่มาก่อนว่า
จ้า
เวลาไปอยู่ในวงใหญ่มันเป็นจั่งใดต้องปรับตัวแนวใด
จ้า
แต่ก่อนไปอยู่ยโสก็ไปสองเดือน อยู่วงไอ้ ศรีสะเกษเราก็ สุริยาดำรงศิลป์แต่ก่อนมันแยกออกจากไอ้แดนดอกบัวนะครับที่ว่าผมเคยไปอยู่แต่ก่อนพอรอดนี่ล่ะ
อืม ไม่รอด
แม่นครับแต่ก่อนเพิ่นแยกออกจากกันแล้วบัดนี้กับพ่อใหญ่เต็ง
อืม
พ่อใหญ่เต็งโสตายนะที่ว่าเลา พ่อน้อยสุริยานั่นล่ะ
อืม
เลาตั้งวงผมก็
ลูกไผ่แล้วก็อยู่บ้านนี่
แม่นครับผมเค
พ่อใหญ่รอด
ยไปอยู่นำเพิ่นโดนเติบอยู่ประมาณ2 ปีมั้ง
หน้าลูกไผ่เราอยู่ต่อกับแม่เขียน
แม่นครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นกับลูกสาวเพิ่นไปอยู่นำเสียงอีสานบัดนี้พอดีเพิ่นมาอยู่บ้านพักวง ได้ลูกเพิ่นก็เลยได้มาอันนี้เนาะ เพิ่นก็เลยมาอยู่บ้านแม่นครับลูกสาวเพิ่นน่ะ
แล้วก็สร้างหอพักหอเพิ่นเขียนพ่อใหญ่รอด
แม่น
เงินซื้อ
แต่พ่อใหญ่หลอดเลาก็ รวยแล้วล่ะเลาก็นี่เฮ็ดหอพักหอหยัง
อืม
แล้วก็เซาจนเซาเฮ็ดกิจการหมอลำ
แม่แท้ แม่
คือที่แรกนั่นในความคิดของแม่คือแม่พาไปแล้วน้องก็ แม่ย้านน้องอยู่บ่ได้ในใจก็แต่ว่าเอ้าอุ๋งอิ๋งเคยผ่านความลำบากมาลำบากผู้นี้นางก็ยังอยู่ได้ เป็นหยังใจนางสิบ่สู้แม่ก็คิดว่าจั่งซี้เนาะก็ลองเบิ่งจักตั้งหนึ่งว่า
อืม
ลองเบิ่งลูกคัน อยู่บ่ได้ก็คือกลับมาอยู่บ้านเราเท่านั้นตั่วความคิดคิดแบบนี้เดะ
มันต้องสู้ก่อน
แม่นครับ
บ่ได้คิดว่าน้องไปแล้วน้องสิแบบ สิปุ๊บปั๊บโด่งดังไปเลยจั่งซี้แม่บ่ได้มีความคิดน้อง
ดังเลย
ครับ
น้องว่าหนูอยากเฮ็ดงานแม่หนูอยากมีเงินทุกมื้อ อยากเฮ็ดงานแบบมีเงินทุกมื้อจั่งซี้นะ
แต่ถามว่าอาชีพนี้มันดีอยู่เดะ ขนาดแต่ผมเองอะครูตั้มเองนั่นมีบ้านมีรถ ก็ญ้อนการลำเดะเชื่อบ่
จ้ะ จ้ะ
มีบ้านบ้านก็เฮ็ดขึ้น ด้วยด้วยไอ้
โดยการเป็นหมอลำ
ด้วยการเป็นหมอลำครับ แล้วก็มีรถ ก็ด้วยการเป็นหมอลำมีงัวก็ด้วยการเป็นหมอลำ คือตัวนี้คือบ่ได้เว้าอ้างบ่ได้คุยดอกแต่ว่ามัน
คือ เราได้มาในด้านนี้
ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของนะครับ ด้วยหลายๆอย่าง ขายเพลงแหน่จั่งซี้นะผมก็มีมาได้แหน่ผมก็ค่อยเฮ็ดของผมไป แต่ว่าก็คือบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินเดะแต่ว่าคือเฮ็ดด้วยค่อยค่อยเฮ็ดไปอะนะครับ
อืม อืม เราก็ได้มาทางนี้หลายกว่าว่าซั่นเถอะ
ก็ถือว่า แม่นครับ ก็คือจั่งบอกนั่นล่ะผมก็บอก น้องอยู่ว่าคันยามมีก็เฮ็ดไว้ แต่เจ้าของอายุยัง
ทยอยเฮ็ดไว้
แม่นอายุยังน้อยก็ฟ้าวเฮ็ดไว้เพราะว่าคันคือ
อืม เราก็บ่ได้เหนื่อยโดน
แม่นครับเพราะว่าคือเราอายุหลายขึ้นบัดนี้อายุหลายขึ้นคนเรามันเฒ่าไปหน้าเดะ อายุมันหลายไปหน้าคันเราบ่สร้างไว้แต่ตอนนี้
ถ้าเรามีเร็วเราก็บ่ได้เหนื่อยโดน
แม่นครับ คันไปเฮ็ดยามเฒ่ายามอายุหลายขึ้นเมื่อยเด้อบัดนี้
เหนื่อย
แม่นครับมันบ่มีกำลังใจปานใด ผมสิบอกลูกศิษย์ทุกคนเลยครับในช่วงที่หาได้ต้องเก็บต้องอยากมีหยังต้องฟ้าวเอาหาเอาเฮ็ดเอาเลย ผมบอกคือบ่ได้บอกแต่น้องอุ๋งอิ๋งบอกหลายคน ลูกศิษย์แต่ละคนนี่คือสิบอกย้ำเตือนไว้คือเตือนสติไว้ลางคนมีเงินมาจั่งซี้
อืมอย่าไปใส่เล่นทั่วที่
ใช้ ใช้ถิ้มเล่นใช้แบบ
กว่าเราจะได้มาแต่ละบาทมันลำบากแท้ๆให้นึกถึงตอนเราหามันน่ะ
แม่นครับ แม่นครับมันลำบาก เพราะว่า
ตอนมันมาหาเราเรารีบเก็บ
คือ
นี่ไง
ตอนแรกอะ คือ
เห็นบ่ อืมบ่เห็น
ก็สิคิดว่า อายุยังน้อยอยู่แต่คิดว่าบัดอายุหลายขึ้นมันสิยากอะนะครับในการหา
แม่สอนประจำว่าสอนอุ๋งอิ๋ง ได้ดีแล้วก็อย่าลืมคนที่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างแม่สอนตลอดเด้ครู
เออ เพิ่นสอนลูกตลอดล่ะ
ครับ
สอนบอกน้องตลอดบ่ให้ลืมบุญคุณเพิ่น
อย่าลืมไดผู้นั้นผู้นี้เคยช่วยเหลือเรา อย่าห้ามลืมเพิ่นไดเพิ่นก็สอน
เว้าบอกเว้าสอนลูกตลอด ผู้ใดก็สิได้ยินว่าแม่หน่อยสอนลูก บางคนเพิ่นแบบเพิ่นบ่รู้น่ะนะ
อืม
แต่ว่าแม่หน่อยนั่นบอกน้องประจำบ่ให้ลืมบ่ให้ลืมลืมหยังก็ได้อย่าให้ลืมบุญคุณคน แม่นมันสิ ถึงแม้นว่าเอาง่ายๆเด้อถึงแม้นว่าสิผิดกันสิเป็นสิตายผู้เพิ่นเคยช่วยเราเคยสร้างเคยอั่นสร้างเรามาจั่งซี้ก็บอกน้องตลอดว่าอย่าลืมมีโอกาสมื้อใดก็ให้ตอบบุญแทนคุณเพิ่น
ครับ
มันสิเฮ็ดให้เรา สูงขึ้นมันสิบ่เฮ็ดมันสิเฮ็ดให้เราบ่ตกต่ำนั่นน่ะ
อืมเราสิเจริญ
ครับ
เฮาสิเจริญใน
แล้วก็ได้ดีแล้วก็อย่าหยิ่งอย่าผยองแม่สิสอนน้องตลอดอย่าพยิงอย่าผยองอย่าคิดว่าเจ้าของมีแล้วเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซี้อันนี้คือติดดินจั่งใดก็ขอให้ติดดินอยู่ตลอดเด้ครูแม่สิบอกตลอดเลย2-3คำนี่สิบ่ให้น้องลืมคันนางเผลอไปปุ๊บจั่งซี้แม่ก็สิย้ำตลอดเลยเพราะว่าเด็กน้อยน่ะเนาะ
ครับ
เด็กน้อยคันเราบ่บอกบ่สอน
แป๊บเดียวมันก็ลืม
แม่นคันบ่บอกบ่สอนค่อยหัดค่อยเกลาเอาจั่งซี้นางก็สิกลายเป็นแนวอื่นและแฮ่งอยู่ในวัยยิ่งอยู่ในวัยช่วงนี้
ครับ
ยิ่งอันตราย
ไปฮอด 17 17 18มันก็จะ
แม่นจ้ะ นางยัง
ตอน
เริ่ม
บ่ทันได้รู้
นี้กำลัง17แล้วบ่เข้า17แล้วบ่
สิเข้า17แล้วจ้ะ
แต่18ขึ้นไปน่ะมันจะเริ่ม
แต่ว่านางก็ดีขึ้นหลายเติบเพราะว่ามีความคิดความอ่านขึ้นหลายเติบอยู่
เปลี่ยน
แต่ว่าเบิ่งน้องก็เบิ่งมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอยู่ที่ผมเบิ่ง
แม่นแต่อันเล่นโป้งโลงเป้งเลงเป้งล่างน่ะมันคือนิสัยของนางหรอกคือเป็นคนขี้เล่น
ครับ
นางเป็นคนขี้เล่น แม่ก็เว้าให้ฟังบางเทื่อ FC บางคนเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นสิว่าแม่หน่อยบ่บอกน้องจั่งซั้นจั่งซี้นะแม่นี่สอนตลอดแม่ย้านน้องเสียคนแม่ย้านน้องกลายเป็นคนอื่นแบบมันบ่คือเก่าจั่งซี้นะแม่อยากให้นางอยู่คือเก่าอยู่คือจั่งพ่อจั่งแม่นี่ล่ะอยู่แบบนี้ล่ะเคยอยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซั้นอยู่ติดดินแบบใดก็อยู่แบบนั้นล่ะอย่าสู่เลิศสู่หรูบางเทื่อนะบางเทื่ออันพ่อนนท์เพิ่นเอิ้นไปกินข้าวบอดไปกินข้าวในภัตตาคารในร้านอาหารใหญ่ๆจั่งซี้แม่ยังคิดว่าสู่จ้ำปลาแดกปลากระป๋องเราบ่ได้จั่งซี้นะแบบ
แม่นแล้วครับ
มันบ่เคยกินแบบนั้นน่ะนะ
แม่น
มันบ่ได้เคยอยู่ในสังคมแบบนั้นแม่หน่อยก็ว่าเอ๊ะมันกินจั่งซี้มันคือจั่งบ่แซ่บมันคือจั่งบ่คือเราอยู่แต่ก่อน
บ่นัวบ่อิ่ม
กินบ้านๆแหล้วเพราะว่ามันแซ่บ
แม่น
มันบ่นัวบ่อิ่มเลย
ลวกผักจ้ำแจ่วเนาะ
ไผสิเพิ่นก็ว่า
นึ่งปลาว่าซั่นเนาะ
มีเงินแล้วเป็นหยังคือบ่ซื้อของกินดีๆจั่งซี้
ฮะเบอร์โทรไผอีกอุ๊ยก็มีอยู่
นี่ครับคือคำจากปากนะครับ
ศูนย์
ของแม่หน่อยนะครับเนาะที่เพิ่นสั่งสอน ลูกนะครับจนฮอดมื้อนี้
มันบ่ทันว่างนี่ซักผ้าแซ่ผ้าเต็มอยู่
นะครับด้วยความรัก ของแม่นะครับที่มีให้ลูกเนาะ
มื้อนี้คือ
ค่ะ
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับพี่น้องครับ
บ่ไปเฮ็ดงาน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าเบิ่ง